สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ซุปแข็ง อันนี้แลมโบ้นะครับ แลมโบ้เราจะทำหัวมังกรครับ สันจะหนาหกมิลนะครับ ไม่เรียวนะครับ หกมิลครับ กว้าง ความกว้างนะครับ สองนิ้วพอดีนะครับ ครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ ยาวหกนิ้วนะครับ เราจะใส่หมุดให้แน่นหนาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดครับ สันหนาหกมิล ด้ามยาวหกนิ้ว ไม้ประดู่แดงนะครับ ครับ เราทำลายให้สองอันนะครับ คมจะยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ คมยาวสิบเอ็ดนิ้ว สันหนาหกมิล กว้างสองนิ้วพอดี ด้ามยาวหกนิ้วครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาครับ ไม่ต้องกลัวหลุดครับ คม คมครับ ขาดครับ ต่อไม้ไผ่ครับ หลังจากตอไม้ไผ่ขาดนะครับมาดูคมครับ ครับ คมประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจ เราจะลงขายแล้วนะครับ โทรมาได้เลยครับสินค้ามีพร้อมส่ง สันหนาหกมิล กว้างสองนิ้ว ด้ามยาวหกนิ้วนะครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้หนึ่งอันนะครับ ครับ โทรมาได้เลยนะครับท่านใดสนใจนะครับใช้งานไปไร่ไปสวนนะครับ ครับวันนี้ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ แรมโบ้ครับ ขอบคุณครับ